วันนี้จะมาอธิบาย เรื่องศาสนาเสื่อม ว่าทำไมทุกวันนี้ถึงเสื่อมโทรมลง พุทธสถานวิหารลานเจดีย์ วัดวาศาสนา นักบวชก็น้อยลงทุกที อาตมาจะมาตอบให้ ศาสนาไม่ได้เสื่อม กิเลสนั่นแหละมันเสื่อมจากศีลจากธรรม กรรมนั่นแหละมันพาเป็นพาไป พากระทำ กิเลสตัณหาของเรานั่นแหละ มันออกแถวออกแนว กิริยาท่าทางอาการกัปของเรานั่นแหละ อุปมารยาของเรานั่นแหละ ที่เราสรรสร้างขึ้น อุปโลกน์ขึ้น จิตขึ้น คือมันไม่ได้อยู่ในศีลจิตในธรรม พูดง่ายๆ คือขยันสร้างเวรสร้างกรรมแข่งกัน โลกมนุษย์เราเป็นแบบนี้ ที่เรามุมมองว่า มองไปว่า วัดบ้านวัดป่า นักบวช หรือคนทั่วไป เสื่อมจากศาสนา ศาสนาไม่ได้เสื่อมจากเรานะ จิตเรานั่นแหละลดน้อยถอยลง ความศรัทธาเราไม่มี ความเชื่อมั่นเราลดลง ศาสนา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็ไม่ได้เสื่อม พระธรรมคำสอนก็ไม่ได้เสื่อม 2,000 กว่าปีก็มีแต่ความเย็นจิตเย็นใจ หรือจะเกิดไม่ทันครูบาอาจารย์ก็ยังมีความเย็นจิตเย็นใจ พระสงฆ์ก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่เสื่อม องค์ที่เสื่อมก็แค่สังขาร องค์ที่สึกษาลาเพศก็แค่สังขาร องค์ที่ไม่เสื่อมก็คือยังเป็นพระเป็นๆ นี่แหละ ท่านก็ยังบวชจุนเจือวัดวาศาสนา อนุเคราะห์สงเคราะห์คุณญาติคุณโยม ก็เหมือนหลวงปู่หลวงตาที่ท่านไม่มีประวัติ ไม่มีมลทินด่างพร้อย แต่เล็กจนโต ก็ให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง ตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วคุณญาติคุณโยมจะไปมองว่า วัดวาศาสนานี้ เป็นที่ซ่องสุมของคนไม่ดี นักบวชไม่ดี เป็นที่ทำเลหาอยู่หากิน เอาวัดวาศาสนาผ้าเหลืองหาอยู่หากิน คุณญาติคุณโยมก็คิดถูก ไม่ผิดหรอก แต่ว่าก็มีเป็นส่วนน้อย ส่วนเยอะก็ไม่ได้เป็น เราก็จะไปเหมารวม เหมาเข่งไม่ได้ เพราะว่าเสื่อมก็เสื่อมแค่บุคคล พระก็เป็นตัวบุคคล สมมติสงฆ์ สงฆ์ก็เอาคนนั่นแหละมาบวช เอามนุษย์นั่นแหละมาบวช แต่มาบวชแล้วมันไม่เข้าถึงหัตถ์ถึงธรรม พูดง่ายๆ ไม่มีศีลไม่มีธรรม คืออาศัยผ้าเหลืองนั่นแหละหาอยู่หากินก็มีส่วนน้อย เราก็อย่าไปคิด ให้มัน เห็นต่างอีกแบบหนึ่งมันก็ไม่ดีต่อจิตต่อใจเรานั่นแหละคุณญาติคุณโยม ทุกคนบนโลกไม่มีใครดีเต็ม 100% แม้แต่พระคุณเจ้าองค์ที่พูดองค์ที่เทศอธิบายก็เหมือนกันมาทำมาทีหลัง แม้แต่พระพุทธเจ้าของเราท่านก็เป็นฆราวาสมาก่อนท่านก็มาทำเอาทีหลัง คุณญาติคุณโยมเป็นคนหมั่นเข้าวัด จำศีลภาวนารักษาศีลให้ทาน คุณญาติคุณโยมก็อย่าไปมองแบบนั้นเพราะจิตใจเราจะตกต่ำไปเรื่อย มันไม่ใช่เรื่องของเราแต่นั้นเป็นเรื่องของกิเลสของบุคคล นักบวชนักปฏิบัตินักกินนักทาน หรือ มีศีลมีธรรมประจำใจแล้วเราจะไม่คิดแบบนั้น เพราะจิตเราไม่ได้ไปผูกอยู่จุดนั้น การกระทำของเรานี่มันจะชัดเจนที่สุดของคนอื่นมันเป็นเรื่อง วิบากกรรม กรรมตัน ทันเขาสนองเขา กรรมก็มาจากไหนมาจากการเรียกร้องความอยากความ กระโหยกระหิวของตัณหาและราคะนี่แหละมันไม่ได้มาจากที่อื่นหรอก จิตของเรานี่แหละเป็นกรรม ใจของเราเป็นกรรมทีนี้เกิดวิตสังขารปรุงแต่งก็ไปลักไปปล้นไปจี้ ไปชอบไปสนต้มตุ๋นหลอกลวงเล่นซู้สู่สาว เล่นลูกเล่นผัวเล่นเมียเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่นยาเสพติด เล่นไปหมดนั่นแหละคือกิเลสมันครอบงำพาไป ถ้าเรียกว่ากิเลส บังตานะ ถ้ากิเลสบังตาแล้วโอกาสเราก็จะเป็นคน ไม่เห็นสัจธรรมอย่างแท้จริง ที่คุณญาติคุณโยมถามว่าศาสนาลดน้อยถอยลง อาตมาก็จะตอบให้ว่ามันไม่ถอยหรอกศาสนาก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ ตายก็ว่าตายเป็นก็ว่าเป็น แจ้งก็ว่าแจ้งมืดก็ว่ามืด ร้อนก็ว่าร้อน หนาวก็ว่าหนาว เห็นหรือยังฝนก็ว่าฝน แก่ก็ว่าแก่เด็กก็ว่าเด็กผู้ใหญ่ก็ว่าผู้ใหญ่ชราก็ว่าชรา มันก็มีแค่นั้นถ้าเรียกว่าสัจจะ วัฏจักรสัจจะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย คือให้การยอมรับจุดที่อธิบายนี้ได้ก็แสดงว่าเรามีศีล ศีลในการให้ศีลในการทานศีลในการเสียสละนั่นก็ เหมือนที่เรารับศีล คือเรามีสัจจะไปในตัวคนหมู่มากนี่ถ้ามีสัจจะไปในตัวนี่ก็จะไม่ได้กลัวหน้าอินหน้าพรหม จะไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าจิตใจเราไม่ด่างพร้อย ความรู้เราก็ไม่ด่างพร้อยจิตใจเราก็ไม่น้อยลง จิตเราก็ปลงได้ทุกวันทุกวัน ความขยันขันแข็งต่อหัตต่อธรรมเราก็ ไม่ได้เหลวไหลออกไปไหน ก็อยู่ที่ตามสมควรที่เราค่อยๆพิจารณาหาความรู้ หาเหตุหาผลหาหัตหาธรรม กรรมที่เราก่อเกิดขึ้นแต่อดีตถึงปัจจุบันมันก็จะ ค่อยลดน้อยถอยลงเบาบางลงเพราะว่าการกระทำของเรานี่มันเป็นการกระทำที่ ไม่ได้ชั่วไม่ได้เลวเป็นกรรมที่ไม่หนัก เป็นกรรมที่ไม่ ทำให้เราต้องเจ็บปวดรวดร้าวไม่ต้องวิตกกังวลคนทั้งหลายนี่ถ้าทำกรรมขึ้นแล้วก็วิตกกังวลแต่ว่าไม่แก้ไข นะชอบแต่เบียดเบียนคนอื่นเตือนคนอื่นติคนอื่นเจ้าของไม่เร่งเพียรภาวนา ก็คงยากหน่อยกว่าจะถึงสวรรค์นิพพานได้ นะสวรรค์นิพพานไม่ได้หมายความว่าจะละสังขารนะ ก็คือเลิกพานจิตใจเจ้าของนี่แหละเริ่มแต่จุดนี้ไปไม่จับผิดคนรอบข้าง จับผิดแต่กิเลสของเราจิตของเรานั่นแหละว่ามันอยากได้อะไรมันอยากมีอะไรมันอยากเป็นอะไรเราก็รู้อยู่ ความรู้แบบนี้ ความเห็นแบบนี้ท่านเรียกว่าสัจจะของชีวิตคือความจริงทุกประการ สิ่งที่ดองสันดานอยู่ในธาตุขันธ์เราก็คือความชั่วร้ายหมายความว่าแนวคิดที่มันเลวๆแนวคิดที่มันไม่ดีมีกันทุกตัวสัตว์บนโลกอันนี้ คิดไม่ซื่อทุกคนนั่นแหละคุณญาติคุณโยม อย่างน้อยเราก็ได้รับรู้ ได้เห็นได้ยินพระดีก็มี โยมดีก็มี พระชั่วก็มี โยมชั่วก็มี ทายกดีก็มีทายกไม่ดีก็มีก็เห็นหรือยังไวยากรณ์วัดดีก็มี ไวยากรณ์วัดชั่วก็มีทุกอย่างก็ สับปนคนเลกันไปเพราะว่าเขาเรียกว่าสัตว์หน้าขนคนหน้าผีไงผีไม่รู้จักบ้านนะไม่รู้จักไม่ผีไม่รู้จักบ้านคือเป็นมารอยู่ในศาสนานะก็หมายความว่าถึงเราจะไม่บวชหรือบวชก็ช่าง ก็เป็นมารอยู่ดีถ้าเรียกว่าเสนามารมีมากนัก มันเลาะผัดเพี้ยนอยู่นี่เองนั่นก็คือจิตของเรามันเป็นมารหัวจิตมารหัวใจมารในจิต โดยที่เราไม่รู้ตัวท่านเรียกเป็น อสุรกายภายในในด้านจิตใจเป็นภัยข้าศึกอันใหญ่หลวงต่อนักปฏิบัติหรือว่านัก จำศีลภาวนา คนเราถ้าไม่เข้าถึงจุดนี้ แม้แต่เงินทองของมีค่าเข้าทุกประหยัด มันไม่กล้าเสียสละหรอกคุณญาติคุณโยมเพราะว่ามันขวางมันปิดมันกั้นความตระหนี่มันก็ตามมา ถ้าเราไปจับผิดอยู่บ่อยๆเรานั่นแหละจะเป็น เสนามารอีกตัวหนึ่งออกร้อนออกรนถ้าเรียกว่า จิตไม่สงบจิตมันวุ่นวายจิตมัน ฟุ้งซ่าน จิตมันไม่เที่ยง ก็อย่างที่เราสวดกันนั่นแหละจิตมันก็ไม่มีตัวตน ใจก็ไม่มี สังขารก็ไม่มีโลกอันนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นเรานี่เราไปยึดเรานี่เราไปแบกเรานี่เราไปหาม ยึดบ้านยึดรถยึดผัวยึดเมียยึดไร่ยึดนายึดเงินยึดทองมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านหรือเป็นหนี้เป็นสินมีแต่ยึดกับยึดขึ้นก็ยึดลงก็ยึดเขาเรียกว่าแบกกับหาม ถ้าแบกกับหามนี่เขาเรียกว่าหม้อนรกถาวร จะกินจะนอนจะนั่ง หรือจะพูดจะจา ความสงบมันไม่มีอยู่ในภายในแล้วทีนี้เราก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่ผสมประกอบ เป็นมนุษย์ที่วิปลาสอยู่24 ชั่วโมงเพราะมันออกร้อนอยู่ตลอด เห็นหรือยัง จิตเล็กๆจิตน้อยๆที่กระแสของจิตสัมผัสมาแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละปี กว่าจะมาถึงณปัจจุบัน เราจะมาฟังพระคุณเจ้าอธิบายกันหนึ่งกันเดียวพระสูตรหนึ่งพระสูตรเดียว ทุกๆสำนักท่านอธิบายอยู่นี่ก็ล้วนเอามาจากภาษาบาลีหมด มาจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้ามาจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาจากครูบาอาจารย์มาจากคัมภีร์โบราณบูรพาเจ้าทั้งหลายยังไม่รวม หลวงปู่หลวงตาของเราที่ท่านจดท่านเขียนไว้เป็นแนวทางให้เราได้หัดได้ท่องได้จำได้ปฏิบัติเหมือนกรรมฐาน40ห้อง นะ ใครชอบเจริญพุทโธก็ว่าไปธัมโมก็ว่าไปสังโฆก็ว่าไป เป็นอนุสติทานังหรือว่า ดูอสุภะอสุภัง32อย่างหูกายตาจมูกลิ้นก็ว่ากันไปถ้าเรียกเป็นสโลบายของธรรมะก็เหมือนเป็นสโลบายในการให้ทานก็เป็นสโลบายในการ ทำกฐินผ้าป่านี่แหละเหมือนอุปโลกกฐินผ้าป่านี่แหละ ไม่แตกต่างกัน ทีนี้ถ้าเราเข้าไม่ถึงจุดนี้เราก็ไม่สบายจิตไม่สบายใจเราก็จะเป็นคนไม่มีสติลืมเนื้อลืมตัวลืมจิตลืมใจที่นี่ก็ พุ่งออกไปเพ่งโลกภายนอก รู้จักโลกภายนอกไหมไปดูคนอื่นดูลูกดูผัวเรานั่นแหละดูเมียเรานั่นแหละ ก็ไปจับผิดครอบครัวของเจ้าของแล้วก็ไปจับผิดครอบครัวคนอื่นครัวเรือนคนอื่น ทีนี้ก็หมดไปทั้งโลกเลยล่ะ อย่าว่าตั้งแต่คนอื่นไล่ไปจนถึงพระองค์สงฆ์เจ้า จิตนี่มันไม่จบไม่สิ้นจิตตัณหาราคะก็เหมือนเราเสพข่าวเสพทีวี ดูเขาฆ่าฟันลันแทงลักปล้นผู้ร้ายไอ้ขโมย ลบลาฆ่าแทงเขมรพม่ากัมพูชาไทยก็ว่ากันไป นะประเทศอิสราเอล ยูเครนรัสเซียเห็นไหมจิตเขาเรียกว่าจิตตัณหาจิต ราคะจิตซอกแซก หาเหตุหาเหา ใส่หัวเจ้าของก็ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ ทีนี้ถ้าเรารู้ความจริงคือรู้ธรรมะมันเป็นบุตรพระกรรมเห็นหรือยังกรรมของเขา เกิดมาฆ่ากันมันก็ฆ่ากันอยู่อย่างนั้นแหละเกิดมารักก็รักอย่างนั้นแหละเกิดมาบวชก็บวชอย่างนั้นแหละเห็นหรือยัง เกิดมาเป็นหนี้เป็นสินก็เป็นอย่างนั้นเกิดมารวยมันก็รวยอย่างนั้นแหละเกิดมาจนก็จนอย่างนั้นแหละ คือฐานะของจิต มันไป อยู่ที่ไหนมันก็ไปยึดอยู่ที่นั่นแหละก็เหมือนเรานี่แหละไม่พอใจเราก็ต้องออกร้อนออกรนพอใจเราก็ดีใจชอบใจ แม้แต่การพูดการกินหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าพอใจมิแต่ชอบใจ ถ้าไม่พอใจก็ออกร้อนออกรนเป็นแบบเดียวกันหมดมาตรฐานเดียวกันหมดชื่อว่ากิเลสเห็นหรือยัง ทีนี้เรามานั่งคิดพิจารณาดู ความรู้ความสามารถ ความกระจ่างแจ่มแจ้งของในตัวเราหรือในตัวเขาหรือในตัวสัตว์ตัวบุคคลนั้น ย่อมเป็นไปในทางที่ ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร นักปฏิบัติขัดเกลาจำศีลภาวนานี้ มันต้องอยู่ในโอวาทของพระพุทธเจ้าของเราพระธรรมคำสอนของเรา พระสงฆ์ของเรา พูดง่ายๆก็อยู่ในศีลห้านั่นแหละหลักๆหมวดใหญ่ๆไม่ว่าพระองค์ทรงข้าเจ้า จนถึงคุณญาติคุณโยมเพราะศีลห้าข้อเป็นศีลใหญ่ นะ เห็นหรือยัง ถ้าคนไหนรับศีลห้าไปแล้วปฏิบัติไม่ได้ท่านเรียกว่าเป็นทุศีล คนไม่มีสัจจะถ้าเป็นทางโลกถ้าเป็นพระผิดศีลห้าก็เรียกว่าปาราชิกสึกสาลาเพศไป หลักๆหมวดใหญ่ๆคือศีลห้า ไม่ต้องไปโลภเอาศีลแปดหรอกนะ เอาศีลห้ามันรอดก่อนเถอะสังสารวัฏนี่แต่พระคุณเจ้าบางรูปบางนามก็ยังไม่รอดเลยไม่เห็นเหรอยักยอกของสงฆ์ นอนสีกากินเหล้าสูบยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองที่ออกทีวีที่โยมว่า วัดวาศาสนาจะล้างลงทุกที ก็เพราะไม่มีศีลห้านี่แหละอย่าว่าแต่220ข้อเลยคุณโยม แต่พระยังเอาตัวไม่รอดเลยบางรูปบางนามนะแต่คนญาติคุณโยมแล้วก็แค่มาขออยู่หน้าศาลา ขอแล้วก็อีมานิปัญจสิกขาปทานิเอ็นยังขอแล้วแล้วก็สึกให้เลยเพราะเราไม่ใช่นักบวชตัวยง หลังจากพระให้ศีลแล้วก็ทีนี้ท่านก็สึกให้ สีเลนะสุขติงยันติท่านบอกอีกนะหลังจากสึกแล้วนะ สีเลนะ โภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงตัสมาสีลังวิโสทะเยท่านบอกชัดเจนเลย เอาศีลห้าไปปฏิบัติ ขัดเกลาดูถ้ารักษาศีลห้าได้ ศีลดีก็มีแต่คนคบ คนคุย ค้าขายก็ดีเพราะคนมีสัจจะไงในศีลห้าไง ทีนี้ ถ้าคบคนดียิ่งดีเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะสีมีศีลโภคสัมปทาก็ตามมาใครก็อยากคบใครก็อยาก เลี้ยงดูปูเสื่อใครก็อยากเข้าหุ้นธุรกิจ ห้างร้างบริษัทอะไรก็แล้วแต่เพราะเรามีศีลเรามีสัจจะโภคทรัพย์ก็ยิ่งดีลงทุนอาจ50 บาทอาจจะได้เป็น200 ล้านก็ได้เห็นหรือยัง นิพพุติตัสมาสีลังวิโสทยี คำว่า ตัสมา คืออะไรก็ได้ที่ท่านให้ไปแล้วเนาะลองไปก้มคิดพิจารณาสิ่งที่มันไม่ดีไม่ควรก็ตัดออกสิ่งที่มันดีก็ปฏิบัติต่อ นิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสระเยนะเขาเรียกว่าศีลมันพาไปศีลเป็นบ่อเกิดเหตุ เห็นหรือยัง ศีลเป็นที่อาศัยศีลเป็นที่พึ่งนอกจากศีลเราไม่มีถ้าคนมีศีลน่ะ ท่านจึงบอกว่านิพุติงยันติเห็นไหมศีลมันพาไปไงศีลมันพาเป็น ไม่ได้ชั่วพาเป็นนะชั่วพาเป็นคือไปลักไปปล้น พระคุณเจ้าท่านบอกชัดเจนเลยคนหยาบคุณโยม แต่ว่ากิจเรานี่เรามองผ่านไปเราไปดูตั้งแต่โลกภายนอกรู้จักโลกภายนอกไหม เขาทำอะไรกันบ้างเรารู้หมด แต่โลกภายในจิตเราจิตใจเรานี่แหละจิตวิปลาสเรานี่แหละเราดูไม่ออกไง คุณญาติคุณโยมพอจะนึกออกไหม ทีนี้ถ้าเราดูจุดนี้ไม่ออกเราก็จะเกิดการเบื่อหน่ายไม่อยากเข้าวัดเข้าวา มองเห็นพระคุณเจ้าออกทีวีทุกวันทำชั่วทุกวัน เราก็ต้องจิตเราไปจับเจ้าอยู่ใน พระ เราก็ไปแบกนี่แหละไปหามอยู่นั่นแหละหามในเรื่องพระอยู่นั่นแหละ เห็นหรือยัง ถ้าเข้าไม่ถึงธรรมะก็ไปแบกไปหามแต่เรื่องพระอย่างเดียวนะเรื่องอื่นไม่สนละเอาแต่เรื่องพระนี่แหละ ที่จะใส่บาตรก็ขยาดจะเข้าวัดก็ขยาดจะเสียสละก็ขยาด กลัวพระจริงกลัวพระเก๊กลัวพระปลอมกลัวพระต้มกลัวไปหมดเลย ขึ้นก็กลัวลงก็กลัวท่านเรียกว่าเป็นคนไม่มีความเชื่อมั่นในพระพุทธ ในพระธรรมในพระสงฆ์ท่านเรียกว่าไม่มีแก้วสามประการคุณโยมเราขาดความเชื่อมั่นเรื่องพระพุทธเรื่องพระธรรมเรื่องพระสงฆ์ ที่นี้เรื่องคำสอนของพระองค์สงฆ์เจ้ายิ่งไปใหญ่เลยจะเทศดีขนาดไหนก็ช่าง เพราะว่าจิตเราเข้าไม่ถึงศีลไงไม่ถึงธรรมไงไม่ถึงหักไง วิตาสังขารเรามันก็ปรุงไปเรื่อยทีนี้ ถ้าปรุงไปเรื่อยจิตเราจะขนาดไหนก็เพราะจิตเรามันเป็นตัวปรุงตัวแต่ง ตัวสั่งงาน คำว่าเกลียดมันก็เกลียดจิตเรานั่นแหะคำว่ารักมันก็รักคำว่าหลงมันก็หลงอยู่นั่นแหละ ก็เพราะจิตตัวเดียวนี่แหละท่านเรียกว่ามีสติ ต้องมีสติแนบอยู่กับกายแนบอยู่กับลม บางสำนักท่านก็บอกว่าเจริญอานาปานสติ ให้อยู่แต่กับลมอยู่กับเรือนร่างจิตอย่าวอกแวกอย่าไปคิดมาก บางครั้งลูกผัวเราเล่นซู้สู่สาวเราเล่นซู้สู่สาวก็อย่าไปคิดมากทำแล้วก็ อย่าไปทำอีกแต่ละอย่างมันต้องมีชั่วก่อนมาผ่อนเอาทีหลังหมดนั่นแหละคุณญาติคุณโยมไม่มีใครดีมาแต่เกิดหรอก คนชั่วก็มีล้นโลกหมดนั่นแหละมาผ่อนเอาทีหลังหมดนั่นไง ทีนี้เราเข้ามาวัดเข้ามาวาเรามาเห็นเราก็มาด้วยความหวังดีนั่นแหละใส่บาตรหยาดพกมาจำศีลภาวนานั่นแหละ แต่ว่าการเข้ามาของเรานั้น กวดด้วยทิฏฐิโมหะเห็นต่างเดิมทีเราก็ ทุกข์มาเกินพอแล้วเต็มที่แล้ว ยังมาเจอแบบนี้จะหาที่พึ่งทางใจมาเจอพระองค์สงฆ์เจ้าเป็นแบบนี้มาเจอโยมเป็นแบบนี้ หรือคนมาจำศีลด้วยกันเป็นแบบนี้ ยิ่งทวีคูณความร้อน ร้อนแรงลุกเป็นไฟโชดโช เกาะกินหัวใจ ไม่เหมือนพระคุณเจ้านะ ไม่ว่าวัดบ้านวัดป่าท่านฝึกมาดีท่านก็โมโหท่านก็แป๊บเดียวไม่มีองค์ไหนหรอกไม่โมโหนะพระองค์สงฆ์เจ้าเฮ้ยพระก็คนไปถามสมเด็จสังฆราชองค์ไหนก็ได้ ไม่มีองค์ไหนไม่มีการโมโหนะ เข้าใจเลยอย่างคุณญาติคุณโยมไปถามได้ควรขึ้นหัวเหมือนกันนั่นละ ไม่แตกต่างกันหรอกพระก็คุณโยมก็คนมาทำให้เป็นพระสมมติสงฆ์ ไม่มีใครหรอกไม่ควรขึ้นหัวไม่มีใครหรอกไม่ทุกข์ ไม่มีใครไม่ลำบากหรอกเหมือนกันหมดมาตรฐานเดียวกันหมดขึ้นชื่อว่าทุกข์ก็หัวหยองละมันจะเรียกที่มาว่ากิเลสกินหัวโล้น ฝ่ายโยมก็กิเลสกินหัวหยอง แน่นหน้าอกนรกอยู่ที่จิตที่ใจเขาเรียกว่าเกินไม่เข้าคายไม่ออกบอกใครไม่ได้ท่านเรียกว่าวิปลาสถาวรอีกแบบหนึ่งเห็นหรือยัง ก็เพราะแนวคิดของเรา เราเกินยาพิษเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันพร้อมจะระเบิดอยู่แล้วคุณโยม เหมือนระเบิดเลยนะแนวคิดปิดกั้น นั่นไงที่เราว่าศาสนามันเสื่อมลงทุกวันตัวเราก็เสื่อมไปในตัวใช่ไหมล่ะ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วรู้ไหมว่าเจ้าของเสื่อมเหมือนกัน ตั้งใจมาปฏิบัติธรรมะอยู่ ตั้งใจทานอยู่ ตั้งใจฟังอยู่ แต่พอเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์แล้วทีนี้ ลืมไปว่าเรามาปฏิบัติธรรม เรามากินมาทาน เรามาศึกษาหาความรู้แล้วนี้ออกจากวัฏฏะสงสารเบื่อ ครัวเรือนว่างั้นเถอะ เบื่อบ้านเบื่อช่องเบื่อลูกเบื่อพี่ เมียเบื่อผัวค่อยมา ศึกษาหาความรู้หรือมากินมาทานล้างเสนียดจังไรทีนี้ เดิมทีเราก็เป็นคนจังไรอยู่แล้วละคนบนโลกไม่มีใครไม่จังไรหรอกไม่เรื่องนึงก็เรื่องนึง ดีเต็ม 100% ไม่มี ทีนี้ก็แบกความจังไรมาด้วยแล้วก็มาเห็นจังไรเพิ่มอีกก็คูณ2คูณ3เป็นร้อยเท่า ทีนี้ก็จ้องจับผิดแล้วทีนี้จับผิด พระองค์สงฆ์เจ้าองค์ชั่วก็ชั่วจริงๆนะไม่ได้ว่า ไม่ชั่วนะก็ชั่วจริงๆก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เลวก็เลวจริงๆลักก็ลักจริงๆยักยอกก็ยักยอกจริงๆกินเหล้าก็กินจริงๆสูบยาบ้าก็ทำจริงๆนั่นแหละอย่างออกทีวีนั่นแหละ อันที่นี้เราลืมไปว่าเรามาปฏิบัติธรรมะ มาฟังธรรมะ มากินมาทานมารักษาศีลมารักษาวาจามารักษาจิตใจพวกง่ายๆมารักษาโรคจิตเรานั่นแหละแต่ละคนเป็นโรคจิตมาหมดนั่นแหละบนโลกเนี่ยใครไม่เป็นโรคจิต แต่ว่า มันไม่แรงเหมือนได้กินยาเหมือนศรีธัญญาไงคุณโยม เห็นหรือยัง มันไม่ใช่ของเล่นๆนะ ที่โยมว่าศาสนาเสื่อม ไม่ใช่คนนั่นแหละเสื่อมแม้แต่ตัวเราก็ยังเสื่อมเลย เราลืมเห็นหรือยังความลืม ไงหลงท่านเรียกว่าหลง หลงนะแบบนั้นหลงกับลืมก็ตัวเดียวกันเราก็หลงเหมือนกัน ที่แรกเราตั้งใจจะทำความดีสุดท้ายจิตเรามันทำลายเจ้าของเห็นหรือยัง ไม่ว่าอยู่นรกขุมไหนมันก็ขุดขึ้นมาหมดนั่นแหละพูดเรื่องกรรม กรรมก็คือการกระทำนี่แหละ อ้าวสมมติอย่างอาตมานี่นั่งเทศอยู่ปัจจุบันนี่ โยมนึกออกไหมนั่งเทศอยู่ปัจจุบันเกิดจิตวิปลาส อยากได้เงินอยากได้ทองเลยอยากได้ลูกอยากได้เมียล่ะเนี่ยอยากกินเหล้าเมาสุราเลยเห็นไหม อยากได้หมดนั่นแหละกิเลส อยากได้วัดอยากได้วาอยากได้ศาลาหลังใหญ่อยากได้หมดพูดเรื่องกิเลสแต่ไม่ไปตามมัน อยากได้เมียสวยๆงามๆอยากได้เงินได้ทองเห็นเรื่อง แต่ไม่ไปทำตามมันจิตมันบอกอยู่แต่เราไม่ไปสังขารเราไม่ไป อยากเสพเมถุนอยากอะไรมันก็อยากหมดนั่นแหละไปถามพระคุณเจ้าองค์ไหนก็ได้ไม่ว่าวัดบ้านวัดป่าสมเด็จสังฆราชก็ได้ความอยากของตัณหามันอยากหมดนั่นแหละแต่ว่าท่านไม่ทำ ท่านไม่ปฏิบัติตามมัน ท่านก็อยู่ได้ ต่อสู้ฝ่าอุปสรรคกับมัน สังขารท่านไม่ไปพฤติกรรมท่านไม่มี ถ้าไม่เชื่อก็ไปถามองค์ไหนก็ได้พระ อยู่ในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าหมดทั้งโลกก็ได้ ความอยากอยากหมดทุกเรื่องโมโหหมดความโลภก็มีหมดแต่ว่าท่านไม่ไปทำ ถ้าท่านไม่ไปทำแสดงว่าท่านไม่มีเจตนา แค่แรก ในจิต วิปลาสอ่อนๆเดี๋ยวมันก็เจือดจางหายไปมีแล้วก็หายไปเกิดแล้วก็ดับไปเห็นหรือยัง ทีนี้คุณญาติคุณโยมจะขนาดไหนนึกดูสภาพก็แล้วกันกิเลสถึงแท่ง ขึ้นก็ทำบาปลงก็ทำบาป ขึ้นก็กรรมลงก็กรรม พระคุณเจ้าแค่นั่งจิตวิปลาสอยู่วัดเฉยๆนี่ แต่ว่าท่านไม่ไปปฏิบัติตามกิเลสตัณหาและราคะความเรียกร้องของสนใจของกิเลสนั้น ท่านจะไม่เป็นผู้มีบาปเลยคุณญาติคุณโยม ก็เหมือนท่านบิณฑบาต เอาข้าวมาฉันขบเคี้ยว ถึงว่าพระบวชใหม่ท่านจะไม่มีศีลเต็มสมบูรณ์ปฏิบัติขัดเกลาไม่ได้แต่อย่าลืมว่าท่านเลิกลักเลิกปล้นนะเลิกจี้ บางรูปบางรายออกคุกมาบวชก็มี บางรูปบางรายก็เลิกเหล้าเลิกยาบ้ามาบวชก็มีเป็นเจ้าคณะตำบลก็มีเป็นเจ้าคณะอำเภอก็มี ที่พูดมาเนี่ยอาตมาเห็นกับตานะ ตอนยังหนุ่มยังแน่นนี่เป็น คนสำมะเลเทเมา แต่ก่อนสมัยก่อนเขาสูบยาฝิ่นไงไม่มียาบ้า ทุกวันนี้เป็นเจ้าคณะอำเภอเลย แต่ก่อนสูบยาฝิ่น เฮโรอีนนะรู้ไหมคุณญาติคุณโยม 3-40 ปีคืนหลังทุกวันนี้ไปเห็นอยู่อำเภอป่าคาดเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้ว จากคนชั่วๆเร็วๆเขาไม่เอาหมดอำเภอ เป็นรองเจ้าคณะตำบลก็มีละ เจ้าคณะอำเภอก็มีละ แต่ก่อนมันกัญชายาฝิ่นไง ไม่มียาบ้าเป็นทุกวันนี้ คนเรามันมีชั่วมีเลว ท่านก็กลับตัวกลับใจก็มีหลายๆรูปหลายๆนามนะ เป็นหนังเสือเก่าก็มีฆ่าคนมาก็มีท่านก็เปลี่ยนได้สุดท้ายท่านก็มีบารมีของท่านหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เราก็แต่ละรูปแต่ละนามก็ไม่เหมือนกัน ทุกคนเราก็ไม่เหมือนกัน ถ้าดูไม่ออกกับองคุลิมานฆ่าคนมาไม่รู้กี่ศพ ท่านก็ยังได้ไปสวรรค์นิพพานไปอรหันต์ได้เลย มันมีที่ดูอยู่พระสูตรก็มีอยู่ เห็นหรือยัง ครูบาอาจารย์ก็ เป็นนายฮ้อยลักงัวลักควายก็มีปล้นจี้ฆ่าก็มีสมัยโบราณเห็นหรือยังองคุลิมานฆ่าคนมาเท่าไหร่ ท่านก็ยังเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้เลยเปลี่ยนสังขารท่านได้เลยอันนี้เราแค่มาจำศีลภาวนา เรายังเปลี่ยนแนวคิดเราไม่ได้อย่าหวังเลย อย่าว่าแต่สวรรค์เลย แค่จิตไม่สงบนี่ก็นรกถาวรละคุณญาติคุณโยมเอ่ยเห็นหรือยังกิเลสมันตลบหลังคุณญาติคุณโยม คุณญาติคุณโยมต้องเข้าใจกิเลสด้วย ไม่ใช่แต่ให้กิเลสเข้าใจเจ้าของไม่ใช่นะที่คิดแบบนั้นเขาเรียกว่ากิเลสครอบงำ เป็นผู้ถูกกิเลสครอบงำเอาแล้ว ทุกโขตินนามีทุกข์อยู่เบื้องหน้าแล้วที่สวดมนต์นั่นเห็นหรือยัง นะถ้าเรียกสวดเก่งนกแก้วนกขุนทองเก่งหมดนั่นละคนญาติคนโยมเก่งหมดทั้งบ้านทั้งเมืองนั่นละ แต่พิจารณาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ออกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟร้อนนี่24 ชั่วโมงทีนี้ โอกาสพลาดก็เป็นเรานั่นละไม่ใช่พระองค์สงฆ์เจ้าหรอก พระองค์สงฆ์เจ้าท่านก็นั่งอยู่วัด อยู่วัดเป็นวัดอยู่ตลอดนั่นละ องค์ในชั่วองค์ในเลวก็สึกไปอย่างที่เห็นนั่นแหละเราอย่าไปเหมาเข่งเหมารวมครูบาอาจารย์มีดีกันเยอะๆแยะๆนะสมเด็จสังฆราชก็ไม่ใช่น้อยๆทุกวันนี้นะ ชั้นพรหมชั้นราชชั้นเทศก็ไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่น้อยๆเลยไปดูเลย ยังเหลืออีกเยอะพระดีๆน่ากราบน่าไหว้ไม่ว่าวัดว่านวัดป่า หรือว่าอยู่ตามบ้านนอกคอกเขมก็มีเยอะแยะคุณญาติคุณโยมไปดูเสพ ไปเสพข่าวนี่มีแต่ข่าวนี่ไม่ดีหรอกประเภทข่าวน่ะมีแต่เรื่องเลวๆทั้งนั้นล่ะเรื่องดีก็มีน้อย ไม่เชื่อก็ดูได้ข่าวแต่ละวันนั่น เปิดขึ้นมามีแต่ยาบ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ปล้นต้มตุ๋นหลอกลวง กินเหล้าฝ่ายพระก็เสพเมถุนฝ่ายโยมก็ ต้มพระพระก็ต้มโยมเห็นหรือยัง หูเป็นเหตุ ตาเป็นเหตุ จิตเป็นเปรตอสุรกายคือตัวเรานี่แหละ ฟังมาถึงจุดนี้ พอจะเข้าใจหรือยังว่าศาสนาเสื่อมหรือเจ้าของเสื่อม สรุปแล้วเจ้าของนั่นแหละเป็นคนเสื่อม อาตมาก็ไม่เคยเสื่อมคลายนะ เพื่อนก็สึกไปจนจำหน้าไม่ได้แล้ว ครูบาอาจารย์คนกราบคนไหว้ก็สึกไปจนจำรูปจำนามไม่ได้แล้ว อาตมาก็ยังมีหลักมั่นประจำใจอยู่นะ มีคุณพระพุทธ มีคุณพระธรรม มีคุณพระสงฆ์ มีครูบาอาจารย์ มีเจ้าคณะจังหวัด มีเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะการปกครอง ไม่เคยขีน ไม่เคยขัดคำสั่งของพระองค์ท่านเหล่านั้น ครูบาอาจารย์เหล่านั้นยกให้เป็นปูชนีย์สูงสุด กราบไหว้วันทาอัญชลีหมดจิตหมดใจ ไม่สงสัยลังเลในตัวท่าน นั่นแหละที่เรียกว่าสู่แห่งพระนิพพาน คือเลิกพาลเจ้าของ เข้าใจหรือยังคุณญาติคุณโยม อุบาสกอุบาสิกา เทศน์มาถึงจุดนี้ขอให้โยม คนที่ถามอยู่ทางบ้านหรือคนที่มาวัด ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม กรรมทั้งหลายที่เกิดมาแล้วก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกัน ขอให้ไพบูลย์งอกงามในศาสนา สาธุ